สวัสดีจ้า วันนี้บ้านป้าปูผัดเนื้อหน่อไม้เปรี้ยวนะจ้า ผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้เปรี้ยวจ้า เอาพริกขี้หนูกับกระเทียมกับพริกขี้หนูแห้งมาตำจนเขา ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็เอามาผัดผัดจนหอมเลยค่ะ แล้วก็พอพริกสุกแล้วเราก็ใส่เนื้อที่เราสับเอาไว้ลงไปคนคนให้เข้ากันเลยค่ะสุก ให้เขาสุกเลยนะคะ แล้วก็ให้น้ำในเนื้อน่ะเขาออกมาจนแห้งค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่หน่อไม้เปรี้ยวค่ะ ใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็มีผงชูรสน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ซอสหอยนางรมหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาสุกเลยค่ะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเนี่ยป้าใส่กะเพราเยอะนะ เพราะกะเพรากำลังขึ้นเยอะเลย น่าทานไหมครับเพื่อนๆ มาทำกับข้าวกินกันเถอะค่ะ วันนี้ได้เวลาทำแล้ว เนี่ยป้าปูกินวันนี้ของที่ป้าปูกินเลยค่ะป้าปูก็เลยทำมาให้เพื่อนๆดูด้วย ว่าทำแบบนี้มันก็น่ามันอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ